สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ ที่เรามาวันนี้ก็คือร้าน Sushi Lab นะคะแทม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 ทุกคนพอจะรู้นะคะว่า Sushi Lab เนี่ยตอนนี้เป็นกระแสอยู่ในโซเชียลนิดนึง ร้านที่เปิดใหม่แห่งแรกในพัทยานะคะ โดยมีคอนเซปต์ที่ว่าเป็นซูชิ เอ้ย <laughs> โดยมีคอนเซปต์ที่ว่าเป็นแลบเป็นบุฟเฟ่ทุกคน ราคาก็จะมี 599 699 899 ของที่ห้ามพลาดของที่นี่นะคะ ก็คือมันปูย่าง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในร้านของเขาแล้วนะคะ ก็พนักงานดูแลดีมากบอกก่อนตั้ง899ทุกคนซึ่ง มี 3 ราคาแบบที่บอก 599 699 899 899 ก็เขาให้เขียนขึ้นด้วยว่า 8 ด้วย มันปูย่างนะทุกคนลุกไม่พลาดแซลมอน มันปูย่าง 12 อย่าง เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาคนโหความสะอาด มีการห่อมีแรปไว้ด้วยนะ เรียกว่าแรปหรือแรปแรป จากหน้าตาจะน่ากินแล้ว มาลองดูว่ามันจะอร่อยเบอร์ไหนไหม ทุกคน บอกได้คำเดียวว่าคุ้มราคามากค่ะ
ลองคิดว่า
นุกกับแซลมอนเป็นอะไรที่
มันจะเน่าหมดแล้ว
เอาช้อนส้อมไหมอะคีบง่ายๆไงคีบเป็นเหรอ
อืม
ดู คุณเด้ คุ้มมากบอกเลย899คือแบบปังว่ะ ได้ป่ะใครไม่มาหนูบอกว่าพลาดหนูบอกเลยหนูให้เป็น the best ที่สุด ทุกคนดูดิ
แต่หนูก็ดูอยู่
มาแล้ว
เราใส่ช้อน
ทุกคนมันแบบมันอลังการมากเลยว่ะข้างในมัน เห็นปะเห็นไฟปะ นี่เรากำลังย่างอยู่แซลมอนวาซาบิทุกคน เรามาดูหน้าเราจะขึ้นไหม นี่ค่ะทุกคนอีกหนึ่งเมนู งาทิมไปแล้ว รู้สึกประทับใจบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่หนูเคยกินมา หนูให้ที่นี่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น อันนี้คือ the best ในหนึ่งในใจเลยนะหนูบอกเลยสมราคาแบบปังปังปัง Signature ของร้านนี้นะคะ ในบุฟเฟ่ต์899ทุกคนต้องกินอันนี้นะ แม่ง the best อะ โอ้ อืม โอ้ทุกคน หอย ทุกคนนุกก็ต้องรีบกินนะ เพราะว่ามันอะไม่
ไม่เอาอันนี้ออกอะไรเนี่ย ว่ากินได้แล้ว
ทุกคนหอยมันไม่ขึ้นอะทุกคนหอย ทุกคนนี่แม่งโอ้โหทุกคนดูดิ อยากกินนะดิหิวหิวหิวคนดูหิว เวลาผ่านไปพักหนึ่ง ท้องแบบตึงมากตอนนี้คืออิ่มมากบอกตรง มันไม่ไหวแล้วจริง เป็นแบบอะไรที่แบบดีและอิ่ม แล้วแบบอร่อยทุกอย่างหนูขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยถ้าที่แบบว่าหนูว่ากินเนื้อไม่เป็น ถ้ากินเนื้อเป็นหนูก็จะกินเนื้อให้ทุกคนได้ดูว่าแบบมันอร่อยแค่ไหนแต่หนูกินเนื้อไม่เป็น งั้นเราจะกินปลาไหล เป่าทำไมว่าไม่ร้อน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่นุกนะคะ กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนตอนนี้คือพุงปินมากทุกคนไม่สามารถถ่ายรูปได้เลย เพราะว่าอิ่มมาก บอกเลยว่ามันอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมากมากมากหนูให้เป็นแบบว่าร้านซูชิบุฟเฟ่ที่แบบ the best ที่สุดอะ เออ ให้ขนาดนี้เลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบทุกคนเห็นปะแบบพนักงานต้อนรับดีแบบ เขาทำดูแลดีมากแล้วเขาก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่เขาเอาของมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบโหมีแบบ มีความอลังการในด้านของแบบว่า เทอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างงื้นเออคือแบบ ปังอะหนูบอกเลยที่นี่หนูให้ปังซูชิแลบปังค่ะ10เต็มเลยแบบไม่กักคืออิ่มมากแล้วชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย